pdfgear Copilot โปรแกรมจัดการ PDF ที่ดี ฟรี และมี AI แถมมาด้วย มันสุดยอดแค่ไหนไปดูกัน สมมุติผมเปิดไฟล์จาก Google Design Sprint นะครับ เรื่อง Product Design Sprint เนาะ แล้วมันมีตั้ง 50 หน้าเนี่ย อยากทำความเข้าใจเนาะ เราสามารถจัดการ PDF อย่างเงี้ยเหมือน pdfeditor ตัวอื่นได้นะครับ แต่ความพิเศษมันอยู่ที่ขวาล่างครับ รูปแชทบอทตัวนี้เนาะมันจะขึ้นมานะครับอันนี้มันจะเขียนว่าฟรี 50 message ต่อไฟล์ต่อ day เนาะ ก็คือสามารถถามคำถามได้ประมาณ 50 ครั้งต่อ 1ไฟล์ต่อ 1 วันนะครับ ลองไปลองเล่นกัน อ่ะ พอกด Chat Now ปุ๊บ มันอ่านเรียบร้อยแล้ว มันอ่านเอกสารเนี้ยเรียบร้อยแล้ว มันก็จะบอกว่า PDF ไฟล์นี้เกี่ยวกับ T-Day Product Design Sprint นะละวันทำอะไรบ้าง understand define sketch ตึ๊ดๆๆๆแล้วมันก็จะมีชุดคำถามเพิ่มมาให้ด้วย ซึ่งผมสนใจอันนี้มากๆบางครั้งเราอ่านไฟล์ PDF แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะถามอะไรอะถึงมันมีแชทบอทเนาะ มันน่าไกด์มาช่วย explain design sprint คืออะไรหน่อยอะสมมุติผมถามคำถามตาม guideline ของมันเนาะ จากหน้าที่ 6 ใส่ reference มาให้ด้วยเนาะ Design Sprint คือ framework ในการตอบ critical business question through design prototype and testing idea with user ง่ายๆเลยอ่ะมันช่วยเขียน 10 คำถามที่เกี่ยวข้องกับไฟล์นี้ให้หน่อยเนาะ มันก็จะ list ออกมาเลย ความน่าสนใจคือเนี่ย พอมัน list ออกมาเสร็จใส่สีฟ้าแบบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ Is the role of external partner in design sprint เนาะ ผมกดไปปุ๊บ มันก็จะสามารถถามคำถามนี้ต่อได้เลย สนใจคือมันใส่ reference มาด้วยครับ หน้า 26 involve partner ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนอกจากนี้นะครับ พอเราถามกันเสร็จแล้วเนี่ยยังสามารถกด export ด้านขวาล่างไปเป็นไฟล์ text และใช้ในโปรแกรมอื่นได้นะครับ มีคนถามผมตอนแน่ๆว่าภาษาไทยใช้ได้ไหมเนาะ ก็เลยลองมาให้เป็นไฟล์จาก Service Design ของ TCDC นะครับ เขียนไปว่าอะไรคือ Service Design มันก็จะบอกว่า Service Design คือการนำวิธีคิดรู้เรื่องอยู่นะ รู้เรื่องอยู่ พอไปดูหน้า 14 หน่อยมันก็หยิบบางคำมาเลยเนาะ แล้วบางคำมันก็ผสมกับอันอื่นนะครับ ส่วนตัวผมมันก็เก่งระดับหนึ่งเนาะ เช่นผมพิมพ์คำว่าขั้นตอนไป มันก็ลิงก์มาให้ว่าต้องเข้าใจผู้ใช้บริการก่อนกำหนดเป้าหมายนะครับ ก็เป็น step ง่ายๆที่เขาแนะนำมาเนาะ เราสามารถลิงก์ไปในแต่ละขั้นตอนได้นะครับ หลังบ้านใช้ GPT 3.5 นะครับ ก็เลยสามารถทำให้เราคุยกับ PDF ได้เนาะเขาก็บอกว่าการใช้โหมด AI ของเขา เขา secure ไฟล์ไปด้วย ก็คือไฟล์อาจจะไม่หลุดแน่นอนนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่ผมชอบเจ้า pdfgear มากๆเนาะหนึ่งคือมันทำทุกอย่างได้เหมือน pdfeditor ทั่วไปเลย จะ edit text จะ mark down จะ highlight จะเขียนข้อความใส่ shape ไปก็ได้นะครับ จะเพิ่มรูปไปก็ได้ โอเคไหมอีก 2-3 ความเจ๋งของมันก็คือ OCR ได้ครับ เราสามารถกด OCR current file ปุ๊บ เลือกหน้าที่ต้องการ OCR นะครับ เราบอกว่าช่วย OCR หน้านี้ให้หน่อย มันจะ OCR ปุ๊บ แล้วก็ก๊อปลงมาให้เราเลย เราสามารถ copy text หรือ export ไปใช้ต่อได้เลย นอกจากนี้มันยังมีตระกูล Compress เนาะสามารถลดไซส์ได้นะครับเนี่ยสามารถลดไซส์ได้นะครับ จะ Compress ระหว่าง High Medium แล้วก็ Low เนาะให้ลดไซส์ได้หรือข้างๆเนี่ยเรายังสามารถแปลง PDF ไปในทุก format ได้เลย Word Excel PowerPoint ตืดๆๆๆทั้งหมดหรือแปลง format อื่นมาเป็น PDF ก็สามารถทำได้จะ merge จะ split ก็ทำได้ และฟีเจอร์สุดท้ายที่ผมชอบมากของ PDF Editor ตัวนี้เนาะคือกด Edit Text ครับ สมมุติเรารู้สึกว่าอุ้ยคำนี้ผิดหรือต้องเติมคำในหน้านี้นิดนึงเนาะเรากด Edit Text นะครับสามารถเนี่ยพิมพ์ M เป็นตัวเล็ก W เป็นตัวเล็ก หรือใส่คำเพิ่มเติมในบรรทัดถัดไปอย่างเงี้ยครับ Exit Editing กด Save ปุ๊บ หน้าเมื่อกี้ของเราก็จะโผล่มาเลย แก้ PDF ได้เลยเพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเนาะเนี่ยครับ pdfgear pdfeditor เนาะที่อยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac OS หรือ iOS นะครับ และที่สำคัญใช้ฟรีด้วย แต่ถ้าใช้โหมด chatpdf นะครับ สามารถใช้ได้ 50 Message 50 คำถาม per file per day จะพอดีระดับหนึ่งแล้วสำหรับคนที่ work กับ PDF นะครับ และก็ตามมาได้ tool สารพัดอย่างที่เขาสามารถใช้ฟรีได้เลยเนาะสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมเขาปล่อยให้ใช้ฟรีฟีเจอร์มันเทพขนาดนี้เนาะเขาบอกว่า pdfgear เนี่ย vision คือต้องการปฏิวัติการ interact with PDF เนาะต้องการให้มนุษย์ทำงานกับ PDF ได้ง่ายดายมากขึ้นเนาะเป็นบริษัทที่อยู่ในสิงคโปร์นะครับแล้วเขาก็ให้คำตอบผมมานะครับว่าเนี่ยตอนนี้ให้ใช้ฟรีอยู่เพราะต้องการ growth จากเพิ่มจำนวน user ในการใช้งานนะครับแต่ freemium หรือ premium feature เนี่ยในราคาที่ affordable price เนี่ยอยู่ใน plan แน่นอน คืออาจจะเก็บเงินแน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บก็แปลว่าเราสามารถไปใช้งานฟรีได้ ใครที่เป็นคนที่จะต้องอ่านไฟล์เยอะๆ จัดการ PDF ในเวอร์ชันสูงๆ เยอะมากนะครับ ก็ไปลองใช้เจ้า pdfgear เนี่ยกับเวอร์ชัน AI ของเขาเนาะในการจัดการไฟล์และก็อ่านไฟล์ของตัวเองให้มันง่ายดายมากขึ้น ไปลองใช้ pdfgear กันครับ